เดี๋ยวเรามาสรุป 5 นาทีกันก่อนนะครับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ สืบเนื่องจากการที่ราคาหุ้นตัวหนึ่งชื่อว่า h e l l e นะครับก็มีการปรับตัวสูงขึ้นใน 3 วันนี้นะครับลงเกิน 20%เลยนะครับก็เนี่ย3วันนี้นะครับเนี่ยตั้งแต่8.90 บาทขึ้นมานะครับตั้งแต่วันที่ 6 เลยนะครับเป็นตัววันแรกที่เริ่มขึ้นมานะครับมา 20% 3 วันนะครับทีนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ perform ดีที่สุดในตลาดหุ้นตัวหนึ่งเลยนะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันที่ 6 นะครับเป็นวันเริ่มต้นที่ราคาหุ้นนี้ขึ้นมานะครับ วันที่ 6 เนี่ยคือวันที่บริษัทเนี่ยมีจัด Opportunity Day เนี่ยวันที่ 6 ธันวาคมเห็นไหมครับนะ ทีนี้วันที่ 6 เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนจะไปวันที่ 6 เนี่ยเดี๋ยวจะย้อนไปฟังวันที่Q2 ก่อนนะครับนะ ตอนอัปเดต Q2 เนี่ยครับบริษัทเนี่ยมี plan ว่าจะขยายสาขาเนี่ยปีนี้ 20 สาขา และปีหน้าด้วย
อืม
20 สาขานะครับนี่คือตอน Q2 นะครับ ตอนพออัปเดต Q3 เนี่ยนะครับบริษัทมีการลดเป้าลงครับ ลดเป้าลงจาก 20 เหลือ 14 และปีหน้าด้วย
อืม
ปีหน้าก็จะแผนว่าจะขยายต่ออีก 14เหมือนกัน จะสังเกตได้ว่า แผนการขยายสาขาเนี่ยมันลดลงนะลดลงครับ ถามต่อว่าเอ้าทำไมการขยายสาขาเนี่ยเป้าลดลงเนี่ยราคาหุ้นกลับขึ้นแรงมากที่จะพามาดูต่อนะครับในเรื่องของงบการเงินนะครับ
อืม
ถ้าเราเข้าใจงบการเงินเนี่ยครับเราจะเห็นภาพเข้าใจมากขึ้นเลยนะครับว่าทำไมนะครับนะบริษัทเนี่ยนะพอลดเป้าเนี่ย ราคาหุ้นกลับขึ้น สาเหตุมาดูกันนะครับมาดูแรกกันก่อนนะครับก็คือตัวรายได้นะครับ ปีนี้รายได้เติบโตดีมากนะเฉลี่ยประมาณ
อืม
20%ต่อปีนะครับ ต้นทุนก็สอดคล้องกันนะต้นทุนสอดคล้องกันเลยนะครับ 20%ต่อปีเหมือนกันนะครับแต่ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้จะเห็นได้ว่าตัว selling expense นะครับมันบวมขึ้นมานะโตถึง 40%ต่อปี โตถึง 40%ต่อปี หัวใจหลักคืออย่างนี้ครับธุรกิจ เฮลท์ลีด เนี่ยเป็นธุรกิจค้าปลีกนะธุรกิจร้านขายยานะครับซึ่งร้านขายยาเนี่ยนะครับต้นทุนเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนรายได้นะครับทีนี้รายได้เนี่ยนะครับนะถามว่าลูกค้าเนี่ยนะครับพอเห็นแล้วว่าร้านขายยามาเปิดหน้าปากซอยเนี่ยนะครับเราจะเข้าไปซื้อไหมคำตอบคือยังนะครับเราต้องเป็นไข้ก่อนนะรอเจ็บป่วยก่อนรอเจ็บคอก่อนรอเป็นไข้หวัดก่อนจะซื้อยาฮะตอนแรกนี่คือต้องรอคนป่วยก่อนประเด็นที่2คือลูกค้าหลักของ เฮลท์ลีด นะครับมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็น chronic disease เนี่ยก็คือเป็นโรคเรื้อรังนะเช่นเบาหวานความดันซึ่งปกติต้องกินยาทุกวันนะคีย์ตรงนี้ครับทีนี้ลองนึกภาพดูว่าถ้าเราต้องกินยาทุกวันเราจะซื้อยาวันละครั้งไหมฮะโอ้โหเสียเวลาแย่เลยใช่ไหมครับโดยปกติคนที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วเนี่ยเขาจะซื้อยาล่วงหน้าอยู่แล้ว2เดือน3เดือนอยู่แล้วนะทำให้เขาต้องรอให้ยาเดิมหมดก่อนหรือใกล้หมดก่อนถึงจะไปซื้อใหม่ใช่ไหมก็ทำให้ธุรกิจร้านขายยาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
เฮลท์ลีด เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับก็คือ เมื่อเปิดแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาครับ6เดือนถึง1ปีกว่าจะ break even
อืม
นั่นแปลว่า6เดือนแรกขาดทุนล้วนๆนะ6 เดือนแรกขาดทุนล้วนๆดังนั้นพอเร่งขยายสาขานะก็ยิ่งทำให้งบเนี่ยยิ่งบวมขึ้นรายจ่ายยิ่งบวมขึ้น
อืม
กำไรก็ยิ่งแย่ลงนั่นเองนี่มาดูกำไรกันบ้างนะครับ บรรทัดนี้คือกำไรจะเห็นได้ว่ากำไรสุทธิของบริษัทเนี่ยลดลงต่อเนื่อง2ปีเลย
อืม
ลดลงต่อเนื่อง2ปีเลยนะครับก็ปีนี้ถ้าแผนเดิมนะครับนะถ้ายังขยายตัวอยู่เนี่ย20สาขาเนี่ยนะตามแผนเดิมเนี่ยผมคำนวณไว้คร่าวๆนะครับว่ากำไรบริษัทเนี่ยจะลดลงมาเหลือแค่60กว่าล้านต่อปี ปีนี้ทั้งปีเนี่ย60ล้านนะครับแต่ถ้าแผนเนี่ยมันถูกเลื่อนออกไปนะครับไม่ขยาย20แล้วนะครับจะเป็น14แทนนี้ครับกำไรเนี่ยจะได้มาเป็น70ไปปลายเลย70ไปปลายเลยจะเห็นได้ว่าพอกำไรเปลี่ยนนะครับแน่นอนว่าจะส่งผลถึงตัวราคาหุ้นนั่นเองนะครับว่า
อืม
พอกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ย fair price ก็ต้องปรับเปลี่ยนขึ้นใช่ไหมครับนี่คือสาเหตุหลักนะครับว่าทำไมนะครับ
อืม
พอ HealthLead เนี่ยประกาศลดเป้าลงนะครับทำให้ราคาหุ้นกลับขึ้นได้แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันจะแตกต่างกันมหาศาลในปีหน้าครับ ปีหน้าเนี่ยนะครับถ้ายังขยายสาขาเนี่ยหนักขึ้นอีกนะครับปีหน้าเนี่ยลองเคาะกำไรคร่าวๆนะครับกำไรเนี่ยอาจจะลดลงอีกครับเหลือ50ล้านปีหน้านะเหลือ50ล้านแต่ถ้าขยายสาขาน้อยแบบนี้แบบปีนี้นะครับปีหน้าอีกนะครับจะทำให้ปีหน้าเนี่ยกำไรอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็นเหยียบ100ล้านเลยเห็นไหมครับว่ากำไรเนี่ยจะแตกต่างกันมหาศาลเลย กำไรจะแตกต่างกันมหาศาลเลยครับนี่แหละคือเหตุผลหลักนะที่ทำให้ 2-3 วันวันนี้นะครับก็ตัว HealthLead เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากกว่า 20% เลยนะครับนี่คือตัวอย่าง case study ที่ผมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเข้าใจตลาดมากขึ้นนะครับว่าตลาดเนี่ยมีความคิดยังไงกับก็จะสะท้อนไปในราคาหุ้นนั่นเองว่าถ้ากำไรมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะกำไรจะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะครับแล้วก็สะท้อนมุมมองว่าตลาดเนี่ยนะครับมีการมองราคาหุ้นเนี่ยสะท้อนราคาหุ้นสะท้อนกำไรของบริษัทเนี่ยเพียงแค่ไม่เกิน 6-12 เดือนนั่นเองครับเป็นที่มาครับเบิร์ต
อืมอ่ะโอเค